เบาะแสใหม่ศพแตงโมถูกผูกด้วยเชือกคล้ายสายจูงม้าแห่ชี้พิกัดคอกม้าล่าสุดในโลกโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นหนึ่งอย่างดุเดือดโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งนำภาพตอนที่กู้ภัยเจอศพแตงโมอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วจังหวะที่กำลังดึงร่างขึ้นบนเรือก็มีตาดีเห็นว่ามีเชือกดังกล่าวมีการผูกปมมัดแน่นเหมือนกับมีการเตรียมการไว้อย่างดีแล้วจึงมีคำถามไปยังกู้ภัยว่าเชือกดังกล่าวนั้นถูกเตรียมไว้เพื่อการนี้หรือเป็นเชือกจากไหนกันแน่อย่างไรก็ตามเมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายหนึ่งในนั้นก็บอกว่าทำไมลักษณะการผูกเชือกจึงคล้ายกับสายจูงม้าหรือเพราะมีการลากศพสาวแตงโมไปไหนหรือไม่และจากนั้นก็มีชาวเน็ตอีกรายชี้พิกัดอีกว่าบริเวณอู่เก็บเรือแห่งหนึ่งมีคอกม้าอยู่ภายในจริงๆพร้อมกับนำรูปดังกล่าวมาเผยแพร่ซึ่งเรื่องนี้จะจริงเท็จอย่างไรก็ต้องรอการพิสูจน์อีกครั้งสำหรับความคิดเห็นต่างๆของชาวเน็ตมีดังนี้เพิ่งจะเห็นรูปตอนกู้ร่างแตงโมเชือกที่กู้ภัยถือคือเชือกม้าตกลงเรื่องคอกม้าการลากศพที่พูดพูดกันก็ถูกชาวเน็ตจับได้อีกแล้วเหรอติดตามมาตลอดเพราะต้องการรู้ความจริงแต่พอเข้าใกล้ความจริงเท่าไหร่ก็ยิ่งดูหดหู่ทำไมใจร้ายจังสายในมือจะเป็นสายที่คอกม้าหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิด ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ